ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการสอนภาษาอินโดนีเซียนะคะในชุดภาษาอินโดนีเซียเพื่อการท่องเที่ยวรายการนี้นะคะจะพาท่านผู้ฟังนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเรื่องราวที่เวลาเราไปท่องเที่ยวนะคะนอกจากอาหารในร้านอาหารนะคะอาจจะเป็นอาหารขึ้นชื่อหรือว่าเป็นอาหารที่เรานั่งกันแบบตามร้านอาหารทั่วๆไปแต่ว่า อาหารข้างทางนะคะก็เป็นจุดที่น่าสนใจซึ่งในประเทศไทยเองก็มีอาหารข้างทางนะคะอาหารที่ขายตามแผงลอยต่างๆเนี่ยที่น่าสนใจแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยทีเดียวก็เป็นที่รู้จักนะคะหรือว่าขึ้นชื่อนะคะเวลามาท่องเที่ยวประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องราวของการลองชิมอาหารต่างๆนะคะที่เป็นอาหารข้างทางต่างๆนะคะ จะบอกว่าเนี่ยกรุงเทพขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารข้างทางของกรุงเทพนั่นเอง นะคะก็จะพูดว่า กรุงเทพจะเรียกว่าบางกอกแล้วก็ คำว่าดังหรือว่าเป็นที่รู้จักนะคะจะใช้คำว่า terkenal นะคะ terkenal terkenal นะคะสะกดด้วย T E R K E N A L นะคะ terkenal แปลว่า มีชื่อเสียงนะคะในด้านอะไรก็จะเป็น terkenal dengan นะคะ dengan เป็นคำเชื่อมเพื่อจะบอกว่าดังเรื่องนู้นนั้นนี้นะคะหรือว่าเป็น มีชื่อเสียงในเรื่องนู้นนั่นนี้นะคะ ก็ terkenal dengan นะคะ dengan อาหารข้างทางหรือว่าอาหารแผงลอยนะคะ Makanan pinggir jalan นะคะ Makanan pinggir jalan นะคะ Makanan แปลว่าอาหารนะคะ Makanan สะกดด้วย M A K A N A N Makanan แล้วก็ริมทางนะคะริมทางก็ pinggir นะคะ pinggir สะกดด้วย P I N G G I R pinggir นะคะแปลว่าข้าง ทางหรือว่าริมอะไรบางอย่างนะคะในที่นี้ริมทางก็จะใช้คำว่าถนนก็คือ jalan นะคะ jalan สะกดด้วย J A L A N นะคะ pinggir jalan คือริมทางหรือข้างทางฉะนั้นอาหารริมทางนะคะหรืออาหารข้างทาง จะเรียกว่า makanan pinggir jalan นะคะกลับไปที่ประโยคตั้งแต่ต้นนะคะกรุงเทพคือบางกอกมีชื่อเสียง terkenal ด้วย dengan นะคะ หรือว่ามีชื่อเสียงเกี่ยวกับอะไร terkenal dengan อาหารริมทาง Makanan pinggir jalan Makanan pinggir jalan นะคะเดี๋ยวท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆดูนะคะ Bangkok terkenal dengan makanan pinggir jalan นะคะ Bangkok terkenal dengan makanan pinggir jalan อันนี้ประโยคนะคะแรกในวันนี้ ต่อมาเราก็จะมาดูคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารริมทางหรือว่าอาหารข้างทางนะคะ คำแรกก็คืออาหารข้างทางหรืออาหารริมทางก็จะเป็น makanan pinggir jalan เหมือนที่ใช้ในประโยคเมื่อสักครู่นะคะต่อมาคือแผงลอยนะคะคำว่าแผงลอยคือ kaki lima kaki lima kaki แล้วก็เว้นวรรค lima kaki นะคะสะกดด้วย K A K I นะคะอ่านว่า kaki แล้วก็เว้นวรรค L I M A L I M A นะคะ lima นะคะ kaki lima แปลว่าแผงลอย ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นสำนวนนะเป็นลักษณะ วลีที่เป็นสำนวนนะคะ เพราะว่าจริงๆ kaki ก็คือแปลว่าขา นะคะ lima แปลว่าห้า ห้าขานะคะหมายถึงแผงลอยนะคะอันนี้น่าจะมา จากที่มาว่าเวลาคนขายแผงลอยนะคะก็จะตั้งโต๊ะกันแล้วก็ตั้งโต๊ะก็จะมีอยู่สี่ขา แล้วก็บวกกับ หนึ่งคนที่เป็นคนขายก็ถือว่าเป็นหนึ่งขาจริงๆมีสองขานะคะแต่ถือว่าเป็นหนึ่งขาแล้วกันนะคะก็เลยเป็น kaki lima แบบนี้นะคะหรือจะเรียกแทนคำว่าแผงลอยหรือหมายถึงแผงลอยนั่นเองนะคะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะบอกว่าอาหารตามแผงลอยนะคะก็จะเรียกว่า makanan kaki lima ก็ได้เช่นกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะขอเริ่มต้นจากขนมก่อนเลยนะคะขนมจะเรียกว่า kue kue นะคะ kue สะกดด้วย K U E อ่านว่า kue kue นะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะจะเป็นโรตีอ่านะคะเอ๊ะโรตีนี่โรตีบ้านเราไหมนะคะ อ่าไม่ใช่นะคะถ้าในภาษาอินโดนีเซียคำว่าโรตีจะหมายถึงขนมปังทั่วๆไปเลยนะคะขนมปังแผ่นก็ได้ขนมปังมีไส้ก็ได้นะคะจะเรียกว่าโรตีหมดเลยนะคะโรตีสะกดด้วย R O T I อย่างที่เห็นบ่อยๆนะคะ อันนี้คือขนมปังนะคะส่วนขนมปังปิ้งที่อินโดนีเซียก็มีเช่นกันนะคะที่เมืองไทยก็มีเช่นกันนะคะ ขนมปังปิ้งคือ roti bakar roti bakar นะคะ bakar แปลว่าการปิ้งหรือการเผานะคะ bakar สะกดด้วย B A K A R bakar นะคะ ขนมปังปิ้งคือ roti bakar มาดูต่อไปค่ะยกตัวอย่างขนมสักสักชนิดหนึ่งแล้วกันนะคะคือขนมถ้วยเห็นได้บ่อยเลยนะคะที่อินโดนีเซียจะเรียกขนมชนิดว่าตาลัม ตาลัมนะคะสะกดด้วย T A L A M นะคะตาลัมหรือบางคนออกเสียงตาลัมก็ได้นะคะตาลัม ขนมเปี๊ยะค่ะที่โน่นก็มีเช่นกันนะคะที่อินโดนีเซียมีเช่นกันค่ะจะเรียกว่าบะเปีย บะเปียนะคะบะเปียสะกดด้วย B A K นะคะแล้วก็ P I A บะเปีย นะคะก็คือขนมเปี๊ยะนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือลอดช่องนะคะก็มีเช่นกันนะคะซึ่งที่นู่นจะเรียกว่า cendol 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 นะคะสะกดด้วย C E N D O L นะคะ cendol ก็คือลอดช่องนั่นเองนะคะ ลักษณะลอดช่องของในอินโดนีเซียจะแตกต่างกันที่ประเทศไทยนิดหน่อยนะคะประเทศไทยลอดช่องเนี่ยเป็นเส้นค่อนข้างจะเรียวๆยาวหน่อยนะคะแต่ลอดช่องในในอินโดนีเซียจะเส้นจะอ้วนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่สีก็คือเป็นสีเขียวเหมือนกันแล้วก็เวลาทานก็จะมีน้ำเชื่อมแล้วก็ มีกะทิแบบนี้เช่นกันนะคะก็จะเรียกว่าเจนดอลนะคะ แล้วก็เฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยจะเรียกว่าจิ้งเจ้า จิ้งเจ้านะคะสะกดด้วย C I N G แล้วก็ C A U จิ้งเจ้า ต่อมาค่ะบะหมี่นะคะบะหมี่ก็จะเห็นตามข้างทางเช่นกันนะคะอันนี้เคยนำเสนอแล้วคำว่าบะหมี่ก็คือบะหมี่นั่นเองเหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นนะคะสมมติว่าเราจะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเราก็จะรวมคำเลยนะคะจะเป็นบะหมี่แล้วก็ตามมาด้วยลูกชิ้นก็คือบะโซบะโซสะกดด้วย B A K S O บะโซ ถ้าในอินโดนีเซียจะเรียกอาหารชนิดก๋วยเตี๋ยวว่าบะโซ คือจะเรียกแค่ลูกชิ้นอย่างเดียวถึงแม้ว่าจะมีเส้นด้วยนะคะบางทีไม่ได้กินลูกชิ้นด้วยซ้ำแต่ว่าจะเรียกรวมๆอาหารลักษณะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแบบนี้ว่าบะโซ แต่ถ้าลูกชิ้นปิ้งนะคะที่เสียบไม้แล้วก็เอาไปปิ้งนะคะอันนี้ที่อินโดนีเซียก็มีเหมือนกันนะคะจะเรียกว่าสะเตบะโซ นะคะสะเตบะโซ แล้วก็ชนิดต่อไปก็คือไก่ย่างนะคะไก่ย่างจะเป็น ayam panggang นะคะ ayam panggang panggang แปลว่าย่างนะคะ ayam นี่รู้สึกว่าเคยสอนไปแล้วนะคะ ayam ก็คือไก่ panggang ก็คือย่างสะกดด้วย P A N G G A N G นะคะ ayam panggang แต่ถ้าเป็นไก่ทอดจะเป็น ayam goreng นะคะ ayam goreng goreng จะสะกดด้วย G O R E N G goreng ayam goreng นะคะแปลว่าไก่ทอดนั่นเอง แล้วก็ต่อมาค่ะปั้นสิบนะคะ ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะที่เห็นบ่อยๆจริงๆชิ้นโตๆกว่านั้นก็มีใช่ไหมคะแต่ในอินโดนีเซียส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นโตๆคล้ายๆกะหรี่ปั๊บมากกว่านะคะแต่จะเรียกอาหารชนิดนี้นะคะจะเรียกว่าพาสเตล นะคะ พาสเตลจะสะกดด้วย P A S T E L นะคะก็คือขนมเหมือน เหมือนกะหรี่ปั๊บนะคะเหมือนปั้นสิบแต่ลูกโตๆหน่อยนะคะเขาเรียกพาสเตลนะคะ พาสเตล ต่อมาคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็คือ ketan นะคะ ketan สะกดด้วย K E T A N นะคะ ketan นะ ketan อันนี้ เเป็นข้าวเหนียวนะคะทีนี้จะเล่าว่า ในประเทศอินโดนีเซียข้าวเหนียวจะถือว่าเป็นอาหารว่าง นะคะจะนึ่งข้าวเหนียวเป็นขนมนะคะฉะนั้นก็จะมีขนมที่ทำมาจากข้าวเหนียวมากมายเลยนะคะ มีหลายชนิดเลยนะคะก็จะเป็นแนวออกหวานมากกว่าหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนข้าวจี่ก็คือเอา ข้าวเหนียวมา มาปิ้ง นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทานกับจะเป็นน้ำซอสทำมาจากถั่วอะไรแบบนี้นะคะอันนี้อย่างมากฉะนั้นไม่มีวัฒนธรรมในการกินข้าวเหนียวกับของคาวอย่างเช่นกินข้าวเหนียวกับไก่ย่างกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดนะคะสำหรับในในประเทศอินโดนีเซียเองไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้ฉะนั้นหลายๆครั้งที่ได้กินข้าวเหนียวกับไก่ทอดแล้วคนอินโดนีเซียก็เกิดความแปลกขึ้นมาว่าอะ ไก่ทอดเนี่ยนะ แล้วทานกับข้าวเหนียว นะคะคือตามคอนเซปต์ของเขาคือจะไม่เข้ากันเลยแต่ถ้าสำหรับคนไทยคือเข้ากันอย่างยิ่งนะคะอันนี้ก็คือแตกต่างวัฒนธรรมกันนะคะฉะนั้นเรื่องของข้าวเหนียวนะคะก็จะแตกต่างกันในการรับประทานนะคะฉะนั้นถ้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้สำหรับเขาเข้าใจเพราะว่าถือว่าเป็นขนมนะเพราะว่าในอินโดนีเซียข้าวเหนียวถือว่าเป็นขนมไม่ได้เป็นสิ่งที่มาแทนข้าว ต่อไปค่ะก็คือซาลาเปานะคะมีเช่นกันนะคะจะเรียกว่าบะเป้า บะเป้านะคะสะกดด้วย B A K P A O นะคะอ่านว่าบะเป่า บะเป่าบะเป่านะคะแปลว่าซาลาเปานั่นเองนะคะ ปาท่องโก๋นะคะก็มีเช่นกันนะคะแต่จะเรียกว่าจาแกว่ จาแกว่ จาแกว่นะคะ จะสะกดด้วย C A K U E จากแกว่ จากแกว่นะคะคือปาท่องโก๋ วิธีการทานปาท่องโก๋หรือจากแกว่ในอินโดนีเซียนะคะจะขนาดจะเล็ก นะคะ จะจะเล็กกว่าที่ที่ที่ในเมืองไทยนะคะแล้วก็เวลาเขาทานเนี่ยมีวิสองวิธีก็คือทานทานทานจากกวยอย่างเดียวแล้วก็ จะมีซอสที่เป็นซอสถั่วเผ็ดๆหน่อยนะคะก็จิ้มอันนั้นไป อย่างที่สองก็คือ หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ทานกับโจ๊ก นะคะคือโรยบนโจ๊กแล้วก็ทานทานกับโจ๊กเลยอันนี้คือวิธีทานจากแกวหรือปาท่องโก๋ในในอินโดนีเซีย นะคะจะเรียกว่าจากแกวนั่นเอง แล้วก็ต่อมาค่ะกล้วยทอดนะคะกล้วยทอดก็เป็นอาหารนิยมเหมือนกันไม่ว่าในไทยหรือในอินโดนีเซียเอง กล้วยทอดนะคะคือ pisang goreng pisang goreng pisang ก็คือกล้วยนะคะยังจำได้ไหมคะตอนที่เรียนเรื่องผลไม้นะคะ pisang คือกล้วยนะคะสะกดด้วย P I S A N G pisang แล้วก็ทอดก็คือ goreng นะคะ goreng คือ G O R E N G goreng pisang goreng นะคะคือกล้วยทอดนะคะ ส่วนกล้วยปิ้งนะคะก็มีเช่นกันกล้วยปิ้งจะเป็น pisang bakar pisang bakar นะคะ bakar ก็ใช้คำที่แปลว่าปิ้งตอนที่พูดถึง ขนมปังปิ้งนะคะเราก็ใช้คำเดียวกันคือ bakar คราวนี้ดิฉันจะมาแนะนำอาหาร ริมทางแบบอินโดนีเซียบ้างนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอธิบายนิดนึงนะคะ อย่างแรกก็คือ Gado gado
สถานีวิทยุศึกษา
Gado gado นะคะ Gado gado เขียน G A D O G A D O Gado gado คล้ายๆสลัดแขกหน้าตาคล้ายๆสลัดแขกค่ะก็คือมีผักแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสที่ทำมาจากถั่วลิสงนะคะแต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น Gado gado ผักทั้งหมดจะมีจะผ่านการต้มมาก่อนก็ส่วนผสมของผักหมายความว่าชนิดของผักที่ใช้ประกอบนะคะจะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าในอินโดนีเซียผักเหล่านี้เนี่ยนะคะจะต้มก่อนแล้วก็จะไม่มีหัวหอมใหญ่นะคะ มะเขือเทศเท่านั้นที่ไม่ต้มนะคะอย่างอื่นต้มหมดก็จะมีการราดน้ำซอสถั่ว แล้วก็มีที่เรียกว่ารูจักสะกดด้วย R U J A K รูจักอันนี้นะคะเป็นอาหารชนิดหนึ่งเป็นอาหารว่างนะคะก็คือเอาผลไม้ชนิดต่างๆนะคะอะไรก็ได้นะคะเป็นชมพู่เป็นมันแก้วมะม่วงนะคะก็ได้นะคะรวมๆกันนะคะหั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำก่อนแล้วก็เอามารวมกันหลังจากนั้นเอาไปคลุกกับซอสนะคะที่ ถ้าทานแล้วจะนึกถึงน้ำปลาหวานในเมืองไทย นะคะคล้ายๆรสชาติคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าปกติแล้วเวลาเราทานน้ำปลาหวานเราจะใช้วิธีการจิ้มใช่ไหมคะ แต่ในอินโดนีเซียจะใช้วิธีการคลุก คลุกทั้งหมดเลย นะคะคลุกทั้งหมดเลยคลุกกับน้ำน้ำปลาหวานเลยนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่ารูจัก ต่อมาค่ะซูราบี ซูราบีนะคะซูราบีสะกดด้วย S U R A B I ซูราบี ซูราบีอันนี้ถ้าจะว่ากันกว้างๆจะคล้ายๆกับขนมครก แต่ขนมครกบ้านเราจะชิ้นเล็กกว่านะคะซูราบีจะชิ้นใหญ่กว่าฉะนั้นเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้แป้นหรือแต่ในอินโดนีเซียนะคะซูราบีจะทำทีละชิ้นหนึ่งชิ้น อยู่ในกระทะเล็กๆหนึ่งกระทะนะคะกระทะก็สักประมาณถ้วยเล็กๆนะคะคือจะใหญ่กว่าขนมครกสักประมาณ หกเจ็ด เท่านะคะ อันนั้นคือซูราบีนะคะแต่ว่าส่วนผสมน่าจะคล้ายๆกันก็คือทำมาจากกะทิเช่นกันนะคะ ต่อมาก็คือกลุ่มของมาตาบะนะคะมาตาบะนี่คือเข้าใจเลยว่าเป็นมาตาบะอย่างในบ้านเราเลยนะคะแต่มาตาบะที่นู่นมีสองอย่างนะคะมาตาบะในอินโดนีเซียจะสะกดด้วย M A R T A B A K มาตาบักนะคะ ทีนี้มันจะมีสองชนิดค่ะก็คือชนิดหวานและก็ชนิดเค็มถ้าเค็มเนี่ยก็คือเหมือนมาตาบะที่เราเห็นในบ้านเรานะคะ Martabak asin เขาจะเรียกแบบนี้นะคะ asin แปลว่าเค็ม Martabak asin คือมาตาบะที่เราเห็นทั่วไปที่ข้างในมีไก่สับหรือเนื้อสับอะไรในนี้นะคะอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น Martabak manis manis แปลว่าหวาน Martabak manis จะมีรูปร่าง แตกต่างกันสิ้นเชิงจากมาตาบักบ้านเรานะคะมาตาบะ manis จะรูปร่างคล้ายๆกับขนมถังแตกในประเทศไทยแต่เนื้อจะหนากว่าเยอะมากแล้วก็เนื้อเนี่ยจะออกเหมือนคล้ายๆแพนเค้กมากกว่านะคะคือจะมีจะมีส่วนผสมของไข่ของแป้งเยอะกว่านะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ชีสจะราดด้วยชีสนะคะฉะนั้นตอนที่ทำเนี่ยชีสก็จะละลายนะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยบางครั้งแล้วก็มีถั่วแล้วแต่ว่าคนสั่งจะสั่ง ไส้ข้างในคืออะไรแล้วก็ พอพอสุกแล้วเป็นเป็นแป้นนะคะหลังจากนั้นก็พับพับสองนะคะคล้ายๆขนมถังแตกแบบนั้นนะคะรูปทรงคล้ายๆนะคะแต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือเซียวไม้นะคะเซียวไม้ก็คือเป็นอาหารที่จริงๆรับอิทธิพลมาจากจีนนะคะ ซึ่งชื่อก็เป็นชื่อแบบภาษาจีนก็คือเซียวไม้สะกดด้วย S I O M A Y เซียวไม้ก็คือเป็นอาหารที่มีหลากหลายชนิดนะคะรวมๆกันมีทั้งลักษณะเหมือนขนมจีบนะคะแล้วก็มี มันฝรั่งนะคะแล้วก็มีมะระสอดไส้ปลากรายนะคะ เหมือนลูกชิ้นปลากรายที่ใส่ใน แกงเขียวหวานบ้านเรานะคะแต่ว่าในเซียวไม้อันนี้นะคะก็จะสอดไส้ไปในมะระหรือว่าสอดสอดไส้ในกะหล่ำนะคะหรือว่าจะไม่มีการสอดไส้ก็คือเป็นปลากรายเพียวๆเลยนะคะเพียวๆเลย เรามีไข่ต้มด้วยนะคะเวลาทานก็ราดด้วยน้ำซอสเช่นกันนะคะน้ำซอสที่เป็นทำมาจากถั่วฉะนั้น เมนูอินโดนีเซียมี อาหารที่ราดด้วยน้ำซอสถั่วนี่เยอะมาก เลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจะนำคำศัพท์เหล่านั้นมาสร้างประโยคกันนะคะขอประโยคแรกเลยจะบอกว่าที่นี่มีแผงลอยมากมายที่ขายขนมหลายอย่างอ่าเงี้ยนะคะพูดแบบกว้างๆที่นี่ก็คือ di sini di sini และจะบอกว่ามีแผงลอยมากมายนะคะมีก็คือ ada นะคะมีก็คือ ada แล้วก็บอกว่าแผงลอยก็คือ kaki lima และทีนี้จะจะบอกว่ามันมากมายนะคะ จำได้ไหมคะว่าถ้าเราจะใส่ จำนวนนะคะ ของคำนามนั้นๆนะคะเราจะต้องใส่หน้าคำนาม นะจำนวนขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยคำนามนั้นตามมาฉะนั้นในที่นี้ถ้าคำนามคือ kaki lima ก็คือแผงลอยแล้วจะบอกว่ามีจำนวนมากต้องเอาจำนวนมากขึ้นก่อนนะคะจะเป็น banyak kaki lima จะเป็นมากมายแล้วก็ค่อยแผงลอย banyak kaki lima นะคะ banyak kaki lima ที่ขาย ที่ในที่นี้คือยังนะคะ แล้วก็ menjual ขายก็คือ menjual แล้วก็ ขนมหลากหลายอย่างอ่านี่เช่นกันคอนเซปต์เดียวกันก็คือขนมแล้วก็มีหลากหลายใช่ไหมคะเอาคำว่าหลากหลายขึ้นก่อนเลยก็จะเป็น macam macam นะคะสะกดด้วย M A C A M นะคะ macam แล้วก็สองครั้ง macam macam แปลว่าหลากหลายชนิดหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็ขนมนั่นเอง kue นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะที่นี่ di sini มี ada แผงลอยมากมาย banyak kaki lima ที่ขาย yang menjual ขนมหลายอย่าง macam macam kue นะคะ ท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆดูนะคะ Di sini banyak kaki lima yang menjual macam macam kue. Di sini banyak kaki lima yang menjual macam macam kue. อ่านะคะนะคะแล้วก็ประโยคต่อไปนะคะจะบอกว่าอาหารแผงลอยบางทีไม่สะอาดอ่ะอันนี้เราทราบกันดีอยู่นะคะก็ต้องดูว่าร้านมันสะอาดไหมนะคะอาหารแผงลอยบางทีไม่สะอาดนะคะเราก็จะมาเรียนกันว่าเวลาเราจะพูดว่าบางทีหรือบางครั้งเราจะพูดว่าอย่างไร
สถานีวิทยุศึกษา
คำว่าอาหารแผงลอยนะคะ makanan แล้วก็ kaki lima แล้วก็บอกว่าบางทีบางทีจะใช้คำว่า kadang-kadang นะคะจำคำนี้เอาไว้นะคะ kadang-kadang แปลว่าบางทีหรือบางครั้งนะคะสะกดด้วย K A D A N G แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง K A D A N G นะคะ kadang-kadang แปลว่าบางครั้งหรือบางที แล้วก็บอกว่าไม่สะอาดนะคะไม่ก็คือ tidak นะคะ tidak คำปฏิเสธว่าไม่แล้วก็ bersih ก็คือเอ่อสะอาดนะคะสะกดด้วย B E R S I bersih นะคะ tidak bersih อาหารแผงลอยบางทีไม่สะอาด makanan kaki lima นะคะนี่อาหารแผงลอยบางที kadang-kadang ไม่สะอาด tidak bersih นะคะ tidak bersih ท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆดูนะคะ makanan kaki lima kadang kadang tidak bersih นะคะ makanan kaki lima kadang kadang tidak bersih อันนี้ประโยคที่สองเอาละค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงทบทวนกันค่ะเข้ามาสู่ช่วงทบทวนกันนะคะท่านผู้ฟังจะบอกว่าฉันชอบขนมที่ไม่หวานนักฉันชอบขนมที่ไม่หวานนักเราเคยเรียนไปแล้วถ้าเราบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่หรือไม่ไม่มากเท่าไหร่แบบนี้นะคะเราจะใช้คำว่าอะไร เริ่มต้นจากคำว่าฉันชอบก่อนเลยค่ะฉันชอบคืออะไรคะจำได้ไหมคะ ฉันคือ saya ใช่ไหมคะแล้วก็ชอบคือ suka ถูกต้องนะคะแล้วก็ขนมต่างๆนะคะ ถ้าขนมหมายถึงขนมชิ้นเดียวก็ใช้ครั้งเดียว kue แต่ถ้าหมายถึงขนมหลายๆอย่างนะคะก็ใช้วิธีซ้ำเพื่อสร้างให้มันเป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะเป็น kue kue นะคะแล้วก็ที่ยังนะที่ที่ไม่ใช่บอกถึงสถานที่นะคะ ที่ที่ตามมาด้วยปกติแล้วจะตามมาด้วยคำคุณศัพท์จะเป็นยังนะแล้วก็บอกว่าไม่หวานนักนะหรือว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อ่าอย่างนี้นะคะจำได้ไหมคะใช้คำว่าอะไร ก็จะใช้คำว่า tidak terlalu tidak terlalu นะคะสองคำนี้มาคู่กันจะหมายถึงไม่ค่อยเท่าไหร่หรือไม่จุดๆๆนักอย่างกรณีนี้ จะบอกว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรือไม่หวานนักนะคะก็จะตามมาด้วยคำว่าหวานก็คือ manis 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 ฉะนั้นบอกว่าไม่หวานนักหรือไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ก็จะเป็น tidak terlalu manis tidak terlalu manis นะคะฉะนั้นตั้งแต่ต้นประโยคนะคะฉันชอบ saya suka ขนม kue kue ที่ไม่หวานนัก yang tidak terlalu manis นะคะท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆนะคะ Saya suka kue-kue yang tidak terlalu manis. Saya suka kue-kue yang tidak terlalu manis. เอาละค่ะรายการสอนภาษาอินโดนีเซียนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะจะเป็นเรื่องราวของอาหารริมทางนั่นเองนะคะ ก็จะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะท่านผู้ฟังแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ติดตามฟังกันสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยคำว่าซัมไปจุมปาดาสวัสดีค่ะ